แองเสือนะกาไง
ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องบ่าวภูไทพี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่เฮือนไผพี่น้อง มื้อไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เฮือนพ่อใหญ่พี่น้อง มื้อนี้เฮามาเล่นพี่น้อง เฮามาเอามะขามพี่น้องเอ้ย มาเล่นมะขามพี่น้อง ตอนนี้กำลัง สาวการ์ตูนอยู่ไกลก็สบายดีพี่น้อง จักเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง มองนะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง แกะมะขามพี่น้องเอ้ย ยังมีใช่บ่ หมดแล้ว
เอามาเล็มมะขามพ่อใหญ่พี่น้องมื้อนี้นะ มาเล็มมะขามพ่อใหญ่
ลูกชายเขาก็นอน ลูกชายก็นอนตื่นพี่น้องเอ้ย
ได้แกะขาย
พอได้เงินซื้อ พอได้เงินซื้อเฝอพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ซื้อเฝอ ได้เงินแน่นะซื้อโลดเนาะพี่น้อง
นั่นได้เงินก็ซื้อพี่น้องนี่ เฮาก็ซื้อเฝอมากินเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จัดหนักเลย
บ่รู้ บ่แพงดอกเฝอก็ได้
ถ้วยละ 15 บาทพี่น้อง
ถ้วยละ 5,000 กีบ
ถ้วยละ 15 บาท ได้หลายบ่พี่น้อง คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ลาวเฮานี่ 15 บาทก็หลายเติบข้อยว่าเนาะ
แม่มึงทั้งกินทั้งแล่น
ซื้อให้พ่อใหญ่ข้าวเปียกพี่น้อง แต่เพิ่นทันกินดอก เพิ่นอยู่ลาวพี่น้องเอ้ย เฮากินก่อนเฮา แซ่บๆ มากันพี่น้อง ยามไปเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย
ผู้ไอ้ลามกินยังได้
กินแล้วเฮาก็สิแกะมะขามต่อพี่น้อง พอได้เงินคืน สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย กินเฝอนำกันนะพี่น้องเด้อ
สังเกตสาวการ์ตูนพี่น้อง
เน้นน้ำตาล
น้ำตาลมาแต่ฮ้านมันบ่พอ
ต้องเอาของเจ้าของ คีบทางใดนะ จะคีบทางใดก่อน
คีบทางใดก็ได้ ข่อยบ่มักคีบทางนี้ ข่อยมักคีบทางด้าม
ไปคีบทางด้าม
ใส่เป็นนัวอีกเนาะ
หลายเติบได้พี่น้องเอ้ย เต็มถ้วยบักใหญ่เลย 15 บาทพี่น้อง เป็นเงินบาทก็ ถ้าเป็นเงินกีบก็
5,000 กีบ
5,000 กีบ
เฮาเป็นคนลาว เฮาต้องเอาเงินลาว 5,000 กีบ
หม่องอื่นนะ 7,000 อันนี้เราขาย 5,000 กีบ
ส้มสายชู
เราขายถูกอยู่ แต่หลายพร้อม แซ่บพร้อมพี่น้องเอ้ย
เอ้ย ไผสิเอาเบิดน้ำส้มสายชู โอ้ย สีดใส่หน้าป้าร้านก็ได้
มีบักพริกเนาะ ตัวเผ็ดมา เออ ก็บ่มี
เจ้าบ่ได้ใส่หมากพริก
โอ้ นั่นบ่
นี่เด้หมากพริกนี่นะ
ใช่ใช่
บ่ หมากพริกอันนี้นี่
มันคือหมากพริกผงเนาะ
พริกป่นนี่
เขาบ่เห็นใส่พริกผงวะ
โอ้ย พริกเจียวนี่ก็พอ นี่ บ่ ใส่แต่พริกเจียวนี่ก็พอแหละ
เอาเพิ่มเลย
ปาด
ยัง
บ่แซ่บบาดนี้ มันสิแซ่บบาดใด
ซีอิ๊วขาว เน้นๆ พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง อาหารเกิดพี่น้อง อาหารเกิดบ่ก๋วยเตี๋ยวนี่บ่เกิดแล้วเนาะ
ขายมะขาม ขายมะขามได้กำไร 40 บาท ซื้อกินโลด เนาะ ขึ้นมา
มันมีน้ำปลาจาง
มะขามเขาก็ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย
จาง เอาเกลือมาใส่ แล้ว ตักปลาแดกมาให้ลุง <laughs> นะพี่น้อง ใส่ปลาแดกนะพี่น้องมันจางอะ
แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้องแซ่บๆมันก่อนนะพี่น้อง เนี่ยเอากะปินั่นลง นี่
จักคนน้ำปลาจำจักน้ำปลาไปจังได ไปจักตะเกีย
อันยังกะปิก็ได้บ่เนี่ย
เออ
ไปเคย
อ๋อกะปิมันก็เค็ม
เอ้าบักชูบ่กันจังใส่
เออ
มันจางใส่กะปิฮะ
ก็มาให้ใส่นี่บ่เนี่ย
เขาจะให้คุย
จะทำบ่คุยให้ใส่โลด
เออเขาใส่โลด
คู่ค่ะ
เขาก็บอกให้เอาอยู่เฮือนได้บอกพี่ก็เอาอยู่เฮือนเจ้าเด้อเขาว่า
โอ้ยแสดงว่าบักพริกแล้วมันขาดตลาด
บอกไว้ชื่อ
เบิ่งหน้าคนน่ะ
หยอกกันหยอกกัน นี่มันเห็ดเพียงไก่โอ้ยผม
กินแล้วครับแก้มค้ามแล้วค้าม
แต่ว่าเพื่อเมืองลาวนี่เขาจะมีผักให้พี่น้อง มีไทยมีบ่
มีกัน
มีบ่ แต่บ่ค่อยมีบ่ค่อยมีนะ
ไปกินอยู่ห้างไม่ได้เนี้ยก็ หัวพระ
นั่นแหละ จอกได้เอาเด้อ
แต่เฮานะเขากินอยู่เมืองนะปากซองห้อยเต็มถาดแล้วเนาะ มีทั้งถั่วมีทั้งอิหยังแม่น ที่พันกีบแม่นลายที่ผักนะ อันนี้บ้านนอกเด้เขาบ่ให้ลายปานใด
แซ่บอยู่หันนี่
สมราคามันแล้วเนาะ
แซ่บกว่าห้านนั่นอยู่
แซ่บอยู่
ห้านเมื่อยลุยซื้อมาให้มื้อนั้นนะบ่แซ่บ
ห้านอันเดียวกันแล้ว
แม่นบ่
บ่ฮู้เขาเว้ากันแล้วเนาะ
ห้านตัวนั้นตัวอัน
มีสองห้านตรงกันข้ามพี่น้อง
7,000 กีบนะ
เดี๋ยวมันกีบอันนั้นนะ
อันนี้5,000 กีบเนาะ
บ่ได้กินเทื่อดอก เอาบ่ได้กินก็ไปกินเทื่อนึง
ถ้ามาแต่8 โมงเช้าคุณพี่น้อง
ขึ้นมาค้าม
โอ๊ยมันก็สิได้กินต้มไก่ตอนแล้วคนนั้นไง
เมื่อคืนน้ำข้าม เลือดไม่ได้
บ่กินอิ่มแล้วซะแล้ว
บ่สิได้กินต้มไก่อยู่อ่ะ
แม่นปฏิคาต้มไก่ให้กินอยู่ โทษเด้
มันไล่อีนี่ไม่ไก่นี่ก็มันนี่ เออมันนี่มันตีนะให้น้องเล่นให้น้องเล่นนี่มันตีอ่ายก็ได้นี่นะโอ้ยตีอ่ายเล่น ให้น้องให้น้องลูก โอ้ยเก่ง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  โอ้ยเก่งอีนี่เลยให้น้องให้น้องโอ้ย มันถือคนรถไฟนะโอ้ยน้องกับปืนเออไอ้ปืนอีน้อง
ชิม
เป็นไง
จางเลยเนาะ
เดี๋ยวนะ
บ่พอ
น้ำจางมันผสม
บ่เป็นบ่มักสมเป็นบ่มักสม
สมหวานก่อน
มันต้องน้ำปลาให้มันเข้ากันเนาะ
อืม
ถุง
แม่น
เขาบ่มีน้ำปลาให้
ก็จะว่ามีน้ำปลา เจ้าลืมมาแล้ว
อืม
มีแต่น้ำยังน้ำซีอิ๊วบ่อันนั้นนะ
อืม ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาว แต่มันก็แซ่บอยู่น้ำมันเข้มข้นอยู่
น้ำซุปมันน้อย
เพิ่มข้น
เข้มข้นอยู่
เออให้น้องเล่นดีกว่าลูกโอ้ยน้อง
กันอันกระเปียกน้อย
บ่เส้นมันสิแพงกว่ากันก็เนาะ
ๆแม่น
เส้นมันข้าวเปียกมันสิแพงกว่าเส้นเฟ้อเด้
อันนี้ห่อราคา7,000 กีบเนาะ
อันนั้นที่พันเป็นบ่ห่อหนึง ข้าวเปียกนั่นแม่นจ้ะ ฮะ
แป๊บ
8,000 นึง ได้หน่อยแท้
แต่เขาแล้วมื้อหน้าเขาต้องเฮ็ดซื้อมาเฮ็ดกินเองเฮา
มันจังได้หลาย
ขนาดก่อน
เต็มหม้อใหญ่เนาะกิน
ให้ประกันสนาก่อน
ข้ามข้ามสนาก่อนเราสั่งเช้า
จะเฮ็ดกินเองเฮานะ โอ้ยพอคูดน้ำอีกแล้ว
ซื้อกระดูกหมูมา
มันพอคูดน้ำกัน มาเถอะนะลูกมาเถอะนะ
กระดูกหมูนะพ่อใหญ่กินบ่ได้เนาะพี่น้อง
เออเนาะ
กระดูกงัวพุ่น
เออผักหอมอยู่ทางลุ่มนี่
โอ้ตายสุดพ่อแล้ว
นี่
ว่าเพิ่นบ่ให้ก็ให้อยู่เพราะว่าภาค
อันนี้ก็พริกนี่เรา
ยาเขาบ่ได้มากของพี่
ราคาตลาดบ่พริกเรานะบอก
ซีด
ให้น้องเล่นดีกว่า อย่าเฮ็ดมันนี่ นี่น่ะน้องกับหมูคือยังนี่โอ้ยน้องกับหมูนี่
ลูกชายเนาะ
น้องไอ้หมูอีนี่น้องไอ้กะ
นั่นแบบเดือดจูนน่ะ
ไม่ จะไปเล่น
น้องสาวกินแล้วแล้วก็ไปเอาร้าน
เล่นแม่ว่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งมาซื้อเพิ่มกินได้นี่นะ เนี่ย ไปสักหน่อยค่ะเด้ โอ้โหโอ้ยยังเสียผ้าเดี๋ยวผ้าเอาเงินนอกไหม
พ่อใหญ่เพิ่นเขามากินดอกเนาะ
มันแห้งแล้วขี้ดังโอ้ยเขาเอิ้นนะว่ามันขี้ดัง
แล้วกินข้าวบ่าย2 โมง 3 โมงเรากิน
พักให้ก็สิไล่ก็เรามาฆ่าก็ได้
ตอนนี้มันฮ้อนจ้องติ่งกัน
โอ้ทงลวกแม่นแล้ว
มันงามอยู่แล้วให้กัน
ทงลวกมา
ตอนมีมันฮ้อนเลยไปติ่งมา
อืม
ว่าเลย
ค่ะ
บ่ตีแม่ค้าบ่ได้เด้อเพิ่นก็มาให้งามอยู่
เออเออเห็นแล้วนะลูก เอามาทอดผัดให้ขี้ดังน้องนะ เนื้อจะหลอดทานมะม่วงแตงเข้ามาบ้าน
ไม่ได้กินกะ
ว่าเส้นมันนุ่มอยู่มันจังน้อยเนาะ มันบ่จะแข็ง เส้นมันแข็งเนาะ บอกกันถ้าแซ่คือคนไทยแห้งแซ่บนะแซ่ไปตลอดนะ
อยู่ไทยเขาจะลวกนิ่มมะลิ
บ่เขาแช่น้ำก่อน เคยเห็นเคยเป็นลูกน้องเขาเจ้าในร้านอาหารนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาแช่ไว้ไหน
แช่
แช่เส้นเพอนี่
เออแม่
แช่น้ำมันเปียกไปแล้วเขามาลวกมันก็นิ่มบาดนี้ลวก
เคยเป็นลูกน้องเขาจะคือบ่เฮ็ดให้เมียกินเนี่ย
เอ้าเคยกินมันเป็นเนาะ
เคยเป็นก็ต้องหู้ก็ต้องจำนะคะ
โอ้ สูตรมันเป็นร้อยอย่างพุ่นเด้อเขาใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะเฮ็ดบ่เป็นดอกก๋วยเตี๋ยวเรือ
มันลายยางหมดละ
นะ
ลอยยางเลย
ง่ายหลายอย่างก๋วยเตี๋ยวเรือ บ่จักกะทิบ่จักอิหยังก็ใส่นะกะทิสดโอ้ย หลายโพดเด้
เมื่อคืนเนี่ยฝันเห็นป้าแอว
ไผ
ป้าแอวผู้เคยฝากของมาให้นะเด้อ
อ้าวแล้วคือเจ้า
ฝันเห็น มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าป้าแอวอันอยากเห็น อยู่ในความฝันนะ
ขอโทษนะเจ้าส่วนฟันเห็นปลาแอว ปลาแอวคือไผพี่น้องวะ
ป้าแอวคือคนที่เคยฝากเครื่องมาให้น้องน้ำโศกตอนน้องน้ำโศกเกิดใหม่ๆพี่น้อง
แม่น
ฝากมาสองเครื่อง สงสัยเป็นจมหาหรือยังเนี่ยฝันเห็นคนเกิดเนี่ย
เพิ่นจมหาเป็นหยังวะ
ชื่อรถเลขคนนะอายุคนนะ
บ่ได้ชื่อนะพี่น้องเพิ่นบ่ได้เป็นหยังซื่อๆอยู่
กินบ่เป็นบ่ค่อย คอยแต่บ่อิ่มกินทำได้ก็เดี๋ยวนี้นะพี่น้องกินได้
ว้าย อิ่มนะพี่น้องขอโทษไผเด้อพี่น้องอิ่มนะแซ่บบ่ลิ น้อยโพด
มันก็บ่น้อย
แม่นบ่น้อยดอกสมราคามาแล้ว15บาทนะพี่น้อง เห็นว่าก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ว่ามันแซ่บกว่าปืนแต่น้อยกว่านี้ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะแต่มันแซ่บอีหลี
ส่วนละเท่าไรบดินะ
15บาทนะโอ้ยแซ่บเลยได้บ่
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ซีคอนบางแคถ้วยละ19 บาทซ้ำอยากกิน
บ่ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่กรุงเทพแบบ15บาทนะเห็นเขาเจ้ามากินนะประมาณข้าวช้อนกันนะครับบ่ประมาณ10อัน ผู้เดียวกินนะอันนี้ได้มันบ่ได้หลายเนาะมันนัวแซ่บเด้เอาแบบแห้งก็ได้แบบน้ำก็ได้ไอ้จุน่ะนะ แบบว่าปรุงก็ได้เขาเฮ็ดนะแซ่บเลยเด้นัว
เฮ็ดตัวไหนคือแซ่บแท้
โอ้ยระดับเชฟเขาเอา
มันแซ่บอยู่แล้ว
มันแซ่บก๋วยเตี๋ยวเรือมันแซ่บกว่าหมู่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
บ่ต้องปรุงก๋วยเตี๋ยวเรือนะ
บ่ต้องปรุง
มันจะเกิดบ่เคยกินจักเทื่อ
เออ
กินอยู่
เห็นเขากินเป็นตะตกใจซ้อนกันป๊าด รอได้สั่ง
อิ่มแล้ว ปิดกล่องนั่นขออิ่ม
อันผู้มีเปิ้ลก็จะไปกิน
ป้าถูก
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องฝากใจลงไกลกดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไทยเด้อพี่น้อง พบกันคลิปหน้าสบายดี